ว่าไงคะสาวน้อย ตาบวม อุ้ยอุ้ย อร่อยไหม
ร้อน
ร้อนเหรอ เจ้านี้ผ่านไหมคะ ผ่านเนาะ ให้กี่คะแนน
แต่
8 คะแนน
ว้าว
โอเค ดีตอนนี้
หมูไม่ค่อยนิ่ม
เหรอ สู้เจ้าเดิมไม่ได้ใช่ไหม อันนี้น้องซอนกินราดหน้านะ เดี๋ยวเราจะไปพาน้องซอน
แต่ ร้านเดิมก็ยังไม่เข้าละหน้าโรงเรียน
ราดหน้าโรงเรียนอร่อยเหรอคะ
ใช่อร่อยมากด้วย
เดี๋ยววันนี้นะ คุณแม่จะพาน้องซอนไปหาหมอว่าตาอยู่ดีตาบวม ดูดิ
ไม่
ตาบวมแบบ
ไม่ให้พาไปด้วย
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ยอมไปหาหมออ่ะ เพราะอะไรคะ
แม่จะพาเราไปทำฟันแล้วดู น้องไม่
ให้เลือกระหว่างไปหาหมอดูตากับไปทำฟันเอาอะไร
หมอดูตา
โอเค งั้นไปหาหมอดูตา แต่ถ้าไม่ยอมไปก็จะไปหาหมอทำฟัน โอเคไหม <laughs> แล้วเนี่ยนะทุกคนดูฟันมิซอนเนี่ยมันห้อยเป็นติ่งอยู่เนี่ย คือจริงๆฟันมันหลุดแล้วนะ แต่ว่ามันยังติดอยู่ แล้วฟันแท้ก็งอกออกมาแล้ว แต่ว่าไม่ยอมไปหาหมอ เพราะกลัวใช่ไหมคะ กลัวเขาถอนฟัน ดูสิเนี่ย เอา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  เป็นอะไร
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว โอเค งั้นเดี๋ยวให้น้องซอนกินข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาหมอกันเนาะ
ดูแรงเกินไป
ฮะ
ดูแรงเกินไป
ดูแรงเกินไป ดูฟันมิซอนนี่ทุกคน มันน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ย ดูดิ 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 ไม่ไหว ไม่ไหว เอารีบกินเร็วๆ รีบกินเร็วๆ
นี่มิซอนอยู่ที่คลินิกแล้ว ฮะ ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอ้ ตาบวมปิดเลย น่าสงสารมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาคุณหมอแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีเนาะว่าเป็นอะไร โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคไหม จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอเคไหม โอเคไหม จึ๊กจึ๊ก โอเคไหม จึ๊กจึ๊ก
Oh no!